จ้าพี่น้อง คุณยายสับแล้วเราก็มา เอามาคั่ว
คั่วใส่เกลือจักหน่อย ไฟแห้งๆให้มันเหลืองคืออันเฮาเผา แล้วใส่มันก็บ่หอม คั่วเหลืองๆใหม่ๆล่ะ สีใหม่ๆจักหน่อยล่ะมันให้มันหอมคือเฮาเผา แล้วก็ต้ม น้ำมาใส่ล่ะ
ต้มไว้บ่
ต้มไว้ให้มันจืด มันก็จั่งมาปั้นออกแล้วก็จั่งเอาไปหมกหมกหม้อ บ่ได้หมกใบตองหมกหม้อ ให้มันเหลืองๆให้มันคือกัน กับเฮาเผา เวลาเฮาคั่วเฮาเอาเกลือใส่จักหน่อยผงชูรสหน่อยหนึ่ง คั่วไปคั่วมาให้มันเหลืองเหลืองแล้วเฮาก็ต้มไว้
ต้มแล้วเราก็เอามาหยังมาล้าง บ่
มาล้างแล้วก็เอาไปตำ
มาล้างแล้วก็เอาไปตำจ้า
ตำใส่หมูใส่ เครื่องปรุง ปรุงให้พอดีเจ้าของมักรสใดก็ปรุง
บีบออกบีบน้ำออกจ้ะ เห็นไหมเป็นหยังคือต้องบีบน้ำออก
บีบให้มัน ใส่น้ำยานาง ก็บีบออกจ้ะ
อันนี้เราก็ตำมัน ตะไคร้กับบักพริก แล้วก็จั่งเอาอันนี้ใส่ น้ำยานาง
ข้าวคั่วตำข้าวคั่วบ่ได้ใส่ข้าวเบียร์ ตำข้าวคั่ว
ตำใส่ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วใส่ปลาแดก น้ำยานางใส่
ปลาแดก ทุกปลาแดก เป็นโตพร้อม ปลาแดกเฮ็ดเองอันนี้ ปลาแดกเฮ็ดเองจ้ะบ่ได้ซื้อ
ชูรสใส่
นี่หมู
ใส่หมูบด ปลาหน่อยนึง ตำให้เข้ากัน
ตำมันเข้ากันแล้วเราก็สิไปเฮ็ดหยังบัดทีนี้
ไปอ๋อ ใช้ไฟอ่อนๆ ใส่ข้าวคั่วบ่ได้ใส่ข้าวเบียร์ จั่งหอม
ใส่หมูหลายหลายมันจั่งแซ่บ <laughs>
บ่ต้องไปยากกับใบตอง ใส่หม้อเลย
บ่ต้องห่อยาก
บ่ต้องหมก ใช้ไฟอ่อนๆ
ติดแล้ว
นี่แหละแห้งก็จะได้ บาดนี้มันร้อนแล้วก็ต้องผ่อนลง
ไปพ้อกันตอนแล้วเลยจ้า จ้าพี่น้อง อันนี้ก็สุกแล้วจ้า มื้อนี้ กลิ่นหอมว่าซั่น
ใส่ข้าวคั่วเด้อบ่ได้ใส่ข้าวเบียร์ ใส่ข้าวคั่วมันจะแซ่บ ผู้ใดบ่ทันได้เคยเฮ็ดก็เฮ็ดลองเบิ่ง แซ่บสูตรนี้แซ่บ
จ้าพี่น้องไว้พ้อกันตอนกินเลยเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบกับตัวอ้วนจ้า อันมื้อนี้ก็ ซุปหน่อไม้
ได้ ซุปหน่อไม้ใส่หมู
หมกหม้อแม่นบ่เขาเอิ้นหมกหม้ออันที่คุณยายเฮ็ดนั่นล่ะจ้าเราก็มากินแล้วก็ตำบักหุ่งจ้าพี่น้อง
แม่น ฝนก็สิตกว่า
ได้ข้าวเหนียวมาพร้อม ฝนก็สิตกจ้า เพิ่งสิมีเวลาถ่าย อัน คาเฮ็ดร้านอยู่
มาครับพี่น้อง
อืม
มากินกันนะครับ
ครับ
อืม
ครับอืม
เสียงฟ้าร้องพี่น้อง
จะฟ้าวจกเด้อ
แต่ตำบักหุ่งมากินกับครับ
อืม ผักบุ้ง ข้าวแลงจ้ะพี่น้อง
ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับ ยุ่งๆอยู่ครับช่วงนี้ เวียกหลายอยู่ครับ
อืม เราใส่หมูสับเนาะแม่นบ่ยายเฮ็ดใส่หมูสับ อืม เฮ็ดหม้องนั่งใหม่พี่น้อง กินอยู่ข้างเรือนจ้ะเรือนอยู่ข้าง อยู่ข้างหลัง
สมอยากอยู่บ่
สมอยู่ คิดอยากคัก
เพิ่งมีเวลาเฮ็ดครับ มื้อยามนี้ก็เพิ่งไปซื้อของมา
เตรียมตัวสิเปิดร้านจ้าพี่น้อง หาแนวขายของไปจ้ามันจั่งบ่เหงา ร่มเย็นดีเนาะ ได้หม้องเหมาะพร้อม อย่าฟ้าวมาเด้อฝน บ่ตกดอกเนาะ
มื้อแลงพู้นล่ะจั่งสิตก
ถ้ามันตกมันคือมื้อวานแล้ว
ฝนตก3มื้อเลยอยู่นี่
ตกเวลาเดียวกันจ้ะพี่น้อง ตกแต่เวลาเดียวเนาะ ประมาณ5 โมงว่า
ไคแต่ว่าตกยามมื้อแลงครับ ก็เลยพอได้เฮ็ดเวียกได้หยังอยู่
จะกินซุปปะเนี่ย
ซุปอิหยัง
ซุปหน่อไม้ อันนี้หมก
บ่
หมกหม้อ
บ่แซ่บเท่าหมกดอก
แซ่บ เพราะว่าแซ่บเดะ
เด้หน่อไม้
ยังอยู่ ยังหลายหน่ออยู่
คำใหญ่ใหญ่ อื้อฮือ
คือสิแซ่บเนาะ หมกแหม โอ้ ซุปแหม ตอนแรกว่าสิให้ยายซุปเดะเนี่ย
ตอนวานไปได้กบมาอยู่มื้อวานว่าสิเฮ็ดกบทอดกระเทียมกิน
ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
หั้นบ่ค่อยมีเวลาครับ วานนี้ก็เฮ็ดนำร้านนะมื้อวานเบิดมื้อ
อืม แซ่บแรง ตำบักหุ่งซื้อมาจ้ะ อันนี้บ่ได้ตำเอง มาแต่ตลาด ก็เลยแวะซื้อมานำจ้ะ อืม
อืม นั่นพี่น้อง แซ่บแรง <laughs>
<laughs>
พอแล้วจนสิเบิดแล้วครับ
หิวข้าวเนาะ เราก็หิวข้าว ให้เบิ่งกันนะ <laughs>
พยายามกินนะ
อืม เป็นไงคุณ
อืมแม่ เอาจนเบิดครับพี่น้องมึง สมอยากอยู่
อือหือ อิ่มเลยบ่อิ่มเลยเหรอ
อิ่มแล้วเด้ ของกินหลายก็ว่านะ
อ๋อเริ่มอิ่มแล้ว
ครับพี่น้อง <coughs> ไปพ้อกันมื้อหน้าครับ
จ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตัวอ้วนนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า